เด็กดีไม่ดื้อ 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 เด็กดีไม่ซน ใครดื้อโดนตี ใครดื้อโดนตี ตึงดื้อเปล่า เอเชียดื้อหรือเปล่าคะ เออ ฮะ ฮะ ดื้อไหม ดื้อเปล่า ใครดื้อโดนตี ใครดื้อโดนตี เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อโดนตี เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อโดนตี ร้องเพลงหน่อยเร็ว ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย ใครชื่อเอเชียยกมือ ใครชื่อน้องเอเชียยกมือ เอเชียยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อย ยกมือ โอ้โห อย่าขยี้ตาลูก อย่าขยี้ตา อย่าขยี้ตา ใครตาชั้นเดียวยกมือ ใครตาชั้นเดียวยกมือ เอ้ย ง่วงแล้วเหรอ ง่วงยัง ง่วงหรือยังลูก ง่วงหรือยังลูก ง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอลูก ง่วงหรือยังคะ ง่วงหรือยัง โทรหาป๊าป๊ายังวันเนี้ย คุยกับป๊าป๊าหรือยัง คุยกับป๊าป๊าหรือยัง ป๊าป๊าไม่โทรมาหาเอเชียเลย ป๊าป๊าไม่โทรมาหาเอเชียเลย เอ้ย เออ อย่าอมมือ อย่าอมมือ อย่าขยี้ตาลูก อย่าขยี้ตา ใครตาตี ใครตาตียกมือ ใครตาตียกมือขึ้น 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 โอ้ ง่วงแล้วเหรอลูก ง่วงแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวมาชงนมให้นะคะ